เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โทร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 หายต้นเด้อ
เออ
ลาบอลาบอ
ครับ โอ้ไม่ได้ กด ถ่ายกล้องนะครับผมตอนนี้ก็ ส่วนมากจะ เป็นปลาช็อกเกอร์ ปลาดูดบ้านนี่ครับแต่ ตัวเหมือนเหมือนปลาในบ้านเองนะครับ นี่ก็ได้ สี่ห้าตัวแล้ว จากเซียนนันและเซียนเย เหยื่อ ไส้เดือนนะครับวันนี้ปลาดูดมาเยอะ ปลาช็อกเกอร์นั่นเอง ซ็อกเกอร์นะครับ ปากเหมือนปลาช็อกเกอร์ ตัวก็ไซโลนะครับตัวหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวติดตามผลงานต่อไป ปลาที่เราต้องการคือปลาขาวกับปลาวอลไลท์นะครับ วางเบ็ดแล้วครับใส่ ไม่ต่อครับแก๊บ เดี๋ยวพักก่อนก่อนครับ ครับเดินมาอีกคนครับระยะไกลนู่นเสื้อขาวครับเซียนไผ่ จากเชียงราย พร้อมถุงดำ
โอ้ย มาไก่เนี่ย โอ้ตายตายตาย
เซีย
เบ็ดลงมาทำไงวะ
เซียนไผ่นะครับ โวยวายก่อนนะครับขั้นแรก
เงินไปแวะบึกไม่วะ
โอเคครับตอนนี้ ปลาของเราก็ พูดถึงถ้าเอาไปกินก็ น่าจะกลับได้แล้วครับ
มันเว้ย
แต่ยังไม่ได้ปลาที่เราต้องการ เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับผม โอเคครับผม
ผู้ใดพาเอาขี้เกียจไปซะ มาดูว่าดอกยังมักมากมาดู
ใส่
มันมันเยอะ
ใส่ฉี่กระเดียนลงไปนี่ ล่ำเลยอ่ะ
เอาอีกก็มากิน
กินยังไงล่ะนี่กินจนขาดเห็นบ่ดิ
เอ๋ตรงนั้นตกได้นะปลาดูนะ
กินขาดหมดเลยนี่
เนี่ย
ทั้งนี้เขาเหรียญปลาใหญ่กัน
วันนั้นเรามาดูเป็นยังวะ
ตกไหน
เซียนไผ่จะเอามาเอาไปทำอะไรฮะ
ปลาร้าครับ
ปลาล่า
ขาดไม่ได้ครับปลาร้าอยู่ไหนปลาแดก
ปลาร้าหมดแล้วนะครับสองถัง
ปลาแดก เฮ็ดปลาแดกครับ
เห็ดปลาแดก
ปลาแดกสองถัง
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยนะ อยู่ อยู่ไหมครับ
เบาอ่ะ
อีกเยอะนะฮะฝีมือยังอ่อนอยู่นะครับ ครับนายหอยร้อยแรงม้า
เริ่มกินเลยอู้
สู่เซียนนั้นมาได้นะครับ
เกือบรุด
เซียนนั้นรอไปหลายตัวแล้วบอกคานแบกแล้ว เซียนเอเลยปลาอะไรนี่เซียนเอ
ขาว ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนน้อยนะครับ ทำผสมป่ะ
มันผสม
โอ้ผสมแซ่บท่าน
ได้เอกกี่เดือน
นี่
ตักเดียดตายรู้เลย
ใส่ ถุงไว้เนี่ย
ตอนนี้ก็สละตะกั่วไปแล้วครับหนึ่งชุดนะครับสำหรับ มือใหม่อย่างเซียนเอ
เย้ไปผ้าไอไปสิ
มือใหม่ของแท้นะครับ
ใส่ถุงไว้เด้อ เราใส่ข้างหน่อย
ตายลูก
ให้ดูกันยาวๆนะครับ
หวานก็เบาๆอ่ะ
โอ้โห
ตัวแรกของมันครับผม เสือริเวอร์มุนอุปุยได้ปะ ปาดคือไหลเนี่ย
นี่ ไหน ปลาบอกของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออวางก่อนไว้ปัดทำเหยื่อ
คือไหลเนี่ย
ตายแล้ว
อืม
วันนี้เซียนไผ่ได้ปลาหนึ่งไหแน่ๆเลยนะชัวชัวเห็นเห็น
ตาเลื่อนๆมูนั่นเนาะ ฮะตาเลื่อนๆ
เดี๋ยว
โง่อยู่บ้านเนี่ย ที่ไหนต้น งูยัง
ว่าได้เปล่าว่าอะไร
เนี่ย
ปากของเงียบปิด
ทนายมาอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่อยู่โอ้กาไปแล้ว ห้าสิบปอนด์ โอ้อย่าสดครับอย่าสดครับปลากระบอก ทีเด็ดทีเด็ด
ปัดเลยปัดเลย ปลาขาวยังดี
ดูนะครับโอ้วันนี้
โอ้โหไปเอาเด้อไป ไปเอาเด้อวะ
ทำไมจะกลับบ้านได้ครับเนี่ย
อีปลาตอดพิษอ่ะ
เห็นไหม
เปิดกระบอก อะไร
วันไรเนี่ยตอนเย็นนะ โอ้ไม่ต้องไปได้นะเขาจะเป็นตะกล้องนะ เดี๋ยวนี้ทำอะไรครับ ฝนรับมีดทำอะไรครับ สายโกงมานะสายโกงครับ
ปลาดูดไหลเลยวะ
หัวโยนไปลำเลยอ่ะ
หมดไปจะจอดอยู่ข้างหลัง
<laughs> แบก
นั้นยังไม่อย่างนั้น
เฮ้ยมันต้องมานั่งรวมกันนี่
ของหันน้ำมันตื้น
<laughs> มึงเตือนแหล่ก็ลำไปสามตัวแหละ
ถึงจะหอดพุ่นแล้ว
อย่าไปตีไก่ตีไก่น้ำตื้น
จอนเข้าไปที่เหลือนี่ จอนตีไก่นั่นตีไก่
ไหนไหน เอ็งใส่กระดิ่งไว้
ตี
เออ
พูดอ่ะ
ดูนะรุดนะ
รู้จะใส่ไม่หรอก ไก่แนะนำ
บรรยากาศดีนะครับ
เซียนนันมาอีกแล้วครับ
ไอ้หนุ่มลงคาถาปลาดูดบ่วะ
เซียนนันมาล่ามอีกแล้วครับไม่ได้ถ่ายตอนวัด ถ่ายไม่ทัน นันคนเดียวหาหกเจ็ดตัวแล้วครับ ปลาเป็นฝูงครับ ประดุดประดุด ตอนนี้ก็ มีเมฆ เป็นส่วนมาก ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า ดวงอาทิตย์ยังอยู่สูงแต่ว่าเมฆบังเฉยๆนะครับ ผลงานเราก็ตอนนี้ปลาเป้าหมายยังไม่ได้นะครับ ติดตามต่อไป เซียนเอครับเซียนเอ ลำของใหญ่ซะแล้วครับวันนี้สเตอร์เจียนนะครับ ยังขึ้นไม่ได้นะครับ ตีไกลได้ปลาตัวใหญ่นะครับอู้
อย่างตัวมัน ตัวมัน เออมันถูกง่ายมัน
ขึ้นน้ำบุ๊บหนึ่งแล้วครับ ทวนกระแสน้ำอยู่ครับตัวนี้ เบ็ดดึงๆเลย
ตัวมันสม
ก่อดูก่อดู
เขาได้
<laughs> หนักตึงเลยต้องโหสู้นะครับ เป็นปลาแรงเยอะนะครับต้องใช้เวลา ใจเย็นใจเย็น เสียดายตุ้งติ้งนะครับ
เอาขึ้นมาให้เบิ่งดู ตัวนี้มัน
ตกอยู่นะครับเซียนเอ
โอ้โห
กำลังขึ้นน้ำนะครับ
ตกใน
โอ้โหเห็นหางแหลมปิดเลยนะครับสเตอร์เจียนนะครับสเตอร์เจียน โอ้โห โอ้โหนะครับ
โอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด
้ ใหญ่หนึ่งวะ
นี่ครับขึ้นน้ำบ่มๆเลยนะครับ ลากหางไปนั้น มาแล้วครับ ปลาอะไร อ่ะลากหางขึ้นมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาดใจเย็นใจเย็น <laughs> ไซเมตรนะครับไซเมตร
น้อยๆ
มาแล้วครับ
แล้วห้ามตีน้ำ
มาแล้วครับ เสียนหนังแล้วมาจับขึ้นมาแล้ว โอ้ สเตอร์เจียนครับผม
ใหญ่หนึ่ง
เจ้าวังเจ้าวัง มาแล้ว
อู้ใหญ่ชื่อ
ทางนู้นก็เสียนไผ่ดึงอะไรกันไหมครับ ตอนนี้ไซเมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปลดปลายกโชว์จักหน่อยแล้วปล่อย
โอ้ตัวใหญ่ที่
นี่ครับสเตอร์เจียน ของจริง <laughs> มากิน มากิน มากินหัวปลาไผ่หรอวะ
มึงดู
จับสองคนไม่อยู่ครับโอ้สองมืออุ้ม
แห้งหลายสิเนี่ย
โอ้เฮียงไหล โอเค ยกยกโชว์ด้วยเสียนันยกโชว์โอ้โห
โอ้ยกมาไหวดอก
นี่ครับ
โอ้ยกมาไหวเว้ย หนัก
<laughs> ใส่ไปนะครับ
ไหวเลยเด้
เอาปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยปล่อยดีๆปล่อยดีๆปล่อยปล่อย ครับ
ปลานี้ปลา
ใส่เม็ดนะครับสเตเจียนมาสเตเจียนก็มานะครับ อุ้มดูอุ้มดู อุ้มโชว์ด้วยดึงดึงดึงหูขึ้นอ่ะ
หนักอีก
ไปแล้วครับ
ต้องกินหัว
ป่าสงวนนะครับบ้านนี้เขาไม่ให้เอานะครับไปแล้วครับไปกับน้ำแล้ว
เจ้าของหวัง
โอเคครับผม ไปเอาขึ้นดู ท่านสายเขาแล้ว นี่บัตรของ โอ้
เดี๋ยวนะ
ยกหัวดีตาเลย
อ๋อพอ ยังเลย
ตัวน้อยเขา
เจอเจียนตัวที่สองครับ หมานี่เลยจับ จับหางมันน่ะปลายหางน่ะ โอ้เบ็ดนี่ขาดจะไปดึงไกล พันใส่อีก เออ เมื่อกี้ปลด
เจ้านี่มุนแล้วนี่
เอ๊ะ
หมุนยัง ปลดก่อนค่อย
หาเราใครรู้
บาดิ ถ่ายกล้องมา ไซส์น้อยก็เก่านะครับแต่ก็ไซส์เมตรอีกแล้วครับผม เตอร์เจียน
ไข่โลละแสนครับ
โอ้ขอเป็นบอลไลท์ได้ไหมครับ
เด็กกินไม่ได้นะ ตาสมวน ใครใครมันโลอะไรก่อนในในละแสนใครละโลละแสนดิ
จะปีกมา เออนะ
เนี่ย
ทั้งไทยทั้ง อะไรครับ
เดี๋ยวเราหาขี้มัน เอามาอยู่เหนียวหด
โอ้สำคัญพันเบ็ดผมมาด้วยนะครับ
บอกให้เลยว่า
เนี่ย
ไม้เนี่ยไม้เขียน
สเตอร์เจียน
ว่าอะไรมันต้องเขาอะ
เซียนไผ่รอเบ็ดไปนะครับ
ครับแต่เหี้ยเขาว่าอะไรต้องเขา
โอ้ย
ของไอ้ผู้เดียวเล่นไอ้ ถามหามา
แกเลยผม
หืม ตายมึง
ปลด
หมานพูด มันคำเรามันเข่าดีเอ
อืม จังนาทีเอามันสดยี่สิบนาทีอยู่
ไป
นี่นี่ฮะเนี่ย มีกี่เพียดเนี่ยเขาฟังไว้เนี่ยเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
โหนี่ครับรอย ไป จำแผลไว้เด้อถ้ามันตัวเก้าอีกก็เช้าเด้อไป ไปแล้วครับ เบ็ดสเตอร์เจียนนะครับไม่รู้ซื้อร้านไหนถามเซียนเอได้ โอเคครับ ดูแผลต่อไป
ขายตัวให้โอ้ย
ครับ ตอนนี้ก็ตะวันลับฟ้าแล้วนะครับ ได้เวลา กลับ ก็ ผลงานก็จะมี ปลาดูดนะครับ ปลาช็อกเกอร์ แล้วก็ มีสเตอร์เจนให้เห็นสองตัวนะครับ ส่วนปลาขาว ยังไม่เจอนะครับบอลไลก็ ไม่ ไม่เห็นนะครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่นะครับ ทีมงานก็ เดินกลับแล้วครับ ปลาดูด เอาไปทำปลาร้านะครับ เอาแพ้เอาไปทำปลาร้าเตี๋ย
ปลาปลา
โอ้ทำปลาร้านะครับได้ ไหหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว ปลาที่เราต้องการก็จะมีปลาขาวปลา ปลาไหลนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ
ปลาอันนี้เฮ็ดแกงเฮ็ดหมกก็แซ่บปะ
ตะวันรับฟ้าแล้วครับ ตอนนี้ก็
ปลากระดูกอะ
สามทุ่ม
ปลาไหมไหม
สามทุ่มแต่เพิ่งตะวันตกดินนะครับ ค่ำช้าเข้าหน้าร้อนนะครับผม
เป็นปลาร้าตำบักหุ่งไหม
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไป
ฮะ
เดินทางกลับบ้านแล้วครับผม
มันบอกกินแล้วนะเอายัง
ดีนะรถดีๆปลาขาวก็มี
นั่นได้ตัวนี้
ได้หกตัว
หกตัวปลา ปลาดุดล้วนๆ
มาดูล้วน
เซียนไผ่ได้อีกตัว
สองสามตัว
สามตัวเซียนเอเนี่ย
สอง
ปลาดุด ปลาขาวตัวหนึ่ง เซียนนาย
สอง
ปลาขาวตัวหนึ่ง
อืมไม่รวมเลยหรอบัด
หลายๆตัวนะครับ แต่ปลาดุดเราจะให้เซียนไผ่ไป ทำปลาร้าเนาะ
เอาไปกินมั้งน่ะ นั่นเอาไปกินมั้งน่ะ
บัว
อุ้ยแอวเลยเนาะ
เจ็ดปลาร้าแล้วค่อยมาแบ่งเนาะ
วันนี้ตกไปได้หลายก็โทรเรียกมา
โอเคครับนี่ตะวันลับฟ้าตอนนี้ก็สามทุ่ม
แบกทีเดียว โยนไปปั๊บสองใส่สีแดงโดนลำเลยบึ๊บ
สิบห้านาทีแล้ว
กินดีอยู่ผมรู้สามตัวพี่ตัวยังไง
ครับ
คอเป็นพวก
ติดตามอี พี ใหม่
เป็นท้องไหม
ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม
ได้เม็ดดวงนี่พอดี
สวัสดีครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
ล้นไหมนะ